สวัสดีครับ วันนี้ครูจิ้นมีสองโจทย์มาฝากครับ เป็นโจทย์เกี่ยวกับหมากเป็นหมากตาย ลองมาทำดูนะครับว่าเราสามารถแก้โจทย์นี้ได้หรือเปล่า ดำเป็นฝ่ายได้เดินก่อนนะครับ ทั้งสองรูปเลย คราวนี้ดำจะมีวิธีการจับกินขาวอย่างไรครับ ในรูปแรกครับ ดำเริ่มจากการสกัดจุดนะครับ ที่ ดี สิบแปด ครับ ขาวปิดไม่ดำกลับบ้านครับ ดำอัตริ ขาวเชื่อม ดำตัดครับ ขาวอัตริสามเม็ด รูปนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยมักจะคิดแล้วหยุดแค่นี้นะครับ เหตุผลเพราะว่าดำเนี่ยดูเหมือนโดนจับกินได้แน่นอน เพราะเหลืออยู่แค่ลมหายใจเดียวใช่ไหมครับ แต่ว่าการคิดหมากเป็นหมากตายเนี่ยที่ดีที่สุดครับ เราต้องคิดจนกว่าที่จะได้รับผลลัพธ์สุดท้ายครับ นั่นก็คือดำเนี่ยสามารถเดินต่อได้ใช่ไหมครับ อาตาริ ขาวกิน พอขาวกินไปเนี่ย เอ่อ ที่เม็ดสามเหลี่ยมแล้วกันครับ กลุ่มนี้นะ มีอยู่แค่สองลมหายใจครับ หลังจากที่กินดำไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดำก็สามารถที่จะเดินตัดกินกลับได้ทันทีครับ รูปนี้ขาวโดนจับกินหมดแล้วนะครับ แล้วก็ท่านี้เขาเรียกว่าท่าถอดถุงเท้านะครับ ลักษณะคือเดินให้คู่ต่อสู้เนี่ยกิน แล้วเราสามารถที่จะเดินกินกลับได้ในภายหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปที่สองนะครับ รูปที่สองครับ เป็นดำได้เดินก่อนอีกเช่นเคยครับ จะทำไงดีครับ ดำจับกินนะครับ ก็ต้องดูก่อนนะครับ ขาวเนี่ยมีห้องจริงอยู่แล้วห้องหนึ่งนะครับ ที่ตำแหน่งตรง A ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นห้องจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยขาวจำเป็นที่จะต้องหาอีกห้องหนึ่งเพื่อรอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดำก็ต้องทำไม่ให้ขาวเนี่ยมีอีกห้องหนึ่งหรือทำเป็นห้องปลอมก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราจะเริ่มจากการเบียดก่อน ขาวอาตาริครับ ดำทำไงดีครับ ดำก็สกัดจุดที่จะสร้างห้องของขาวนะครับ โดยการเดินที่ สี่สิบแปด ขาวเชื่อมดำตัดออกมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นการอาตาริขาวด้วย ขาวไม่สามารถเชื่อมกันได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดขาวเชื่อมเนี่ยดำก็แค่กินครับ แล้วรูปนี้ก็ไม่ใช่ถอดถุงเท้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ขาวอัตริมาเนี่ยดำก็เชื่อมกันได้นะครับ ก็กล่าวโดยสรุปก็คือขาวชุดนี้ตายแน่นอนครับ แล้วก็ไม่มีวิธีการเดินแบบอื่นนะครับ ลองมาดูนะ ถ้าเราเบียดเข้ามาครับ ขาวเดินต่อที่ ดี สิบแปด ถ้าเจออย่างนี้จะทำไงดีครับ ก็ง่ายๆครับ เราจะเบียดหรือจะตัดกินก็ได้นะ จะเบียดที่ ดี สิบเก้า ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเขาอัตริเรา เราก็อัตริหนึ่งเมตรตรงนี้นะครับ แม่เขาสร้างห้อง เขากินมาเราก็สามารถที่จะใช้ท่าโทอิน หรือว่ากรอกยาพิษตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถจับกินได้ ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ถ้ารูปนี้เขาไม่อัตริที่สามล่ะ เขามาเดินตรงนี้แล้วครับ เราทำไงดีครับ เราก็อัตริธรรมดาไปเลยครับ ตรงนี้เขาเชื่อมไม่ได้ใช่ไหมครับ ถ้าเชื่อมมาเราแทงเข้ามา ตรงนี้ก็จะไม่มีห้อง ถ้าเกิดเขาอัตริเราแบบนี้นะครับ เราก็กินก่อน แน่นอน ถ้าเขากินสองเม็ด เราก็กรอกยาพิษนะครับ หรือว่าใช้ท่าโทอินนะครับ เป็นท่าเดียวกัน ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็มีสองโจทย์เท่านี้นะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ